สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Command นะครับ และในวันนี้ผมก็มาพร้อมกับ Alex อยู่ๆหน้า skin ผมก็กลายเป็น Alex เฉยเลย ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน วันนี้นะครับผมก็จะมาแต่งตัวให้มอนสเตอร์นะครับ มอนสเตอร์ เมื่อก่อนที่ผมเคยทำก็คือ แค่ความสามารถพิเศษของมอนสเตอร์นะครับ คราวนี้ให้มอนสเตอร์ใส่เสื้อผ้า ใส่หมวก ใส่ ให้มอนสเตอร์ใส่หมวก ใส่เสื้อ ใส่กางเกง ใส่รองเท้า แล้วก็ถือของในมือได้หมดเลย นี่ก็คือการแต่งตัวให้มอนสเตอร์นะครับ นั่นแหละ อเล็กซ์มาจากไหน สำหรับวันนี้นะครับก็ง่ายมากเลยครับ ในวิดีโอวันนี้ เวลาจะสร้างมอนสเตอร์ก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ Summon สมมติผมจะสร้างซอมบี้ ตำแหน่ง ก็คือข้างในนู้น ข้างในนู้น ใน ในกล่องนู้น ก็คือนี่คือซอมบี้ธรรมดาใช่ไหมครับ ซอมบี้ธรรมดา เสร็จปุ๊บ อ่า ถ้าผมจะ จะให้มอนสเตอร์มันใส่เสื้อผ้าครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าปกติโดยทั่วไปอ่ะ คงไม่มีใครทำอย่างนี้แน่นอน เอ่อ โดยปกติคงไม่มีใครทำอย่างนี้แน่นอน อ่ะ เอาไป ให้ ให้ หยิบไปเลย <laughs> คงไม่มีใครทำอย่างนี้นะครับ ก็คือ command ในวันเนี้ย หรือว่า command ทุกอย่างเลยที่ผมเคยทำมา ที่เกี่ยวกับมอนสเตอร์อ่ะ มันคือสำหรับคนสร้าง map นะครับ ใครอยากสร้าง map ก็เอาไปใช้ได้เลย ใช้ command block ในการสร้าง คงไม่มีใครทำอย่างนั้นนะครับ อ่ะ เอาเสื้อไป <laughs> คราวนี้นะครับ เวลาจะให้มอนสเตอร์มันใส่เสื้อผ้า โดยใช้ command block มันง่ายนิดเดียวครับ ง่ายกว่าไอ้วิดีโอครั้งก่อนอีกที่ทำให้มอนสเตอร์มันวิ่งเร็ว ทำให้อะไรพวกนั้น นี่อันนั้น อันนี้ง่ายกว่าเยอะครับ วิธีการนะครับ ก็คือใส่ data tag นะครับ พิมพ์เข้าไปว่า equipment colon แล้วก็วงเล็บ วงเล็บเนี่ยครับ กามปูเปิดปิดอย่างเงี้ย คือถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่สับสนว่าวงเล็บ วงเล็บมันเยอะมากเลย จะใส่อะไรดี เสร็จปุ๊บข้างในนี้นะครับ ก็ใส่ปีกกาเปิดปิด คอมมาปีกกาเปิดปิด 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 แล้วคอมมาปีกกาเปิดปิด รวมทั้งหมด ห้า ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ช่องนะครับ แล้วไอ้ห้าช่องเนี่ยครับ ก็จะเป็นที่ใส่ข้อมูลของ ของเสื้อผ้า ทั้ง ทั้งสี่อันนี้แล้วก็ในมือด้วย โดยที่ไอ้นี่ช่องแรกนะครับ ก็คือส่วนที่จะใส่ในมือ ใส่ในมือมอนสเตอร์ แล้วตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็คือหมวก อันสุดท้ายคือหมวก อันที่สี่คือเสื้อ อันที่สามคือกางเกง แล้วอันที่สองก็คือรองเท้า เรามาลองดูกันหน่อยนะครับ ตัวอย่าง เวลาจะใส่นะครับก็คือ ไอ ดี colon แล้วก็ตามด้วยชื่อ ชื่อ ไอ ดี อย่างเช่นถ้า Minecraft หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด ก็ง่ายหน่อย หนึ่งจุดเจ็ด ขึ้นไปก็สมมติอยากให้มันถือ paper ก็ได้ ปุ๊บ ก็จะได้ซอมบี้ถือ ถือกระดาษออกมา แต่ว่า ถ้ามันเป็น Minecraft หนึ่งจุดหก ลงไปนะ มันก็จะยากหน่อย เพราะว่าเราต้องมานั่งจำ ไอ ดี เราไม่รู้ว่า ไอ ดี มันคืออะไร มันก็จะง่ายขึ้นนะครับใน Minecraft หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด ขึ้นไปพวกเนี้ย คราวนี้เราจะให้มอนสเตอร์ถือดาบเพชร นั่น มอนสเตอร์ มอนสเตอร์รวย เสร็จปุ๊บ เอาเราจะมาดูกันก่อน กันต่อนะครับ ให้มอนสเตอร์ใส่หมวก ใส่หมวก ก็ช่องสุดท้ายใช่ไหมครับ ไอ ดี colon อยากให้มันใส่หมวก หมวกหนัง ก็ leather cap ไม่แน่ใจว่า cap หรือ helmet นะครับ น่าจะเป็น cap มากกว่า ปึ๊บ เอ้า เถอะ น่าจะเป็น helmet เออ มีอยู่สองอย่างเลย โอเค ได้ละ ได้ซอมบี้ใส่หมวก หมวกแบบนี้ละ หมวกหนัง ต่อไปนะครับ เสร็จปุ๊บ ถ้าอยากให้ซอมบี้มันใส่เสื้อ คราวนี้ครับ เราจะไม่เอา ไม่เอาหนังละ หนังเบื่อ เปลี่ยนเป็น อ่า chainmail แล้วกัน chain chainmail ก็ที่มันเป็น เอ่อ ที่มัน craft ไม่ได้ใน Survival นะครับ chainmail เอ่อ chestplate ใช่ไหม ก็คือเสื้อ ปึ๊บ นั่น ก็จะได้ซอมบี้ใส่ chainmail chestplate นะครับ อืม ลองมาดูอีก ถ้าจะให้ซอมบี้ใส่ ใส่ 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 นี่คืออะไร กางเกง เออ <laughs> กางเกง กางเกงทอง golden leggings อืม เริ่มจะหล่อ <laughs> แล้วก็สุดท้ายครับ จะให้ซอมบี้มันใส่รองเท้าก็ ไอ ดี Diamond Boots ปุ๊บ ก็จะได้ซอมบี้ใส่ชุดเกราะเต็มตัว แล้วก็ถือดาบเพชรด้วย ทีนี้นะครับ สังเกตไหมครับ เวลาผมฆ่าซอมซอมบี้ทั้งหลายเนี่ย ผมจะไม่ได้ซอมบี้จะไม่ drop ของ มันก็จะมีวิธีนะครับที่ทำให้มอนสเตอร์มัน drop ของ วิธีการก็ง่ายๆเลยครับ เสร็จปุ๊บเราก็ต้อง เราก็ต้องอ่าเดี๋ยวผมเอาพวกไอ้พวกนี้ออกก่อน เพราะชื่อโค้ดมันจะยาวเกิน พอโค้ดยาวแล้วมันแก้เวลาแก้มันต้องยาว ก็ผมก็จะทำให้เหลือแต่ดาบนะครับ เสร็จปุ๊บ comma drop chances แล้ว colon วงเล็บก้ามปูเปิดปิด ไอ้คอมมานี้ก็คือต่อจากไอ้ตรงเนี้ย equip equipment แล้วก็จะมีก้ามปูเปิดปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ต่อตรงนี้เลย แล้วก็ drop chance นะครับ ก้ามปูเหมือนกัน เสร็จปุ๊บข้างในก็พิมพ์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ f f ใหญ่ คอมมา ศูนย์จุดศูนย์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  f ใหญ่ ทั้งหมด ห้า อันนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาดูว่าไอ้ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นของในมือมอนสเตอร์ ไอ้ที่สองนี่ก็คือรองเท้า อันที่สามคือกางเกง อันที่สี่ก็คือเสื้อ อันที่ห้าคือหมวก เป็นห้าช่อง เอาคือถ้ามอนสเตอร์แบบเราสามารถเซตให้มอนสเตอร์ drop ได้ทั้งตัวเลยนะครับ ว่าอยากให้มัน drop เท่าไหร่ สมมติเราอยากให้มัน drop โอกาส drop Diamond Sword อยากให้มัน drop โอกาส drop สัก สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเอาเปอร์เซ็นต์นะครับมาหารร้อย เราอยากได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เอามาหารร้อย ก็จะเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้ว Diamond Sword มันอยู่อันแรกใช่ไหมครับ ผมก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ก็จะได้ซอมบี้ที่โอกาส drop โอกาส drop เอ้ย ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ยัง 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 ยังไม่เสร็จนะครับ <laughs> ขออภัยด้วย เสร็จปุ๊บนะครับ ต่อสิ่งที่คุณต้องทำต่อไปก็คือ ไอ้ตรง Diamond Sword เนี่ยครับ ของแต่ละชิ้นเนี่ย เราจะคอมมาต่อแล้วเขียนคำว่า count colon หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ชิ้น โอกาส drop ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาหนึ่ง แต่ว่าถ้า ศูนย์ โอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันจะยากหน่อย มันจะอาจจะใช้เวลานานหน่อยกว่า จะเห็นมัน drop ดังนั้นเดี๋ยวผมจะทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอกาส drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ร้อยหารร้อยก็เหลือหนึ่ง ปุ๊บ เขาหนึ่ง ก็คือ Diamond Sword หนึ่งชิ้น อ้าว ฆ่าให้ตาย เห็นไหมครับ Diamond Sword ก็จะหล่นลงมาแล้วข้างล่าง พังพัง <laughs> พังพังหน่อย ต่อไปนะครับ ถ้าอยากให้มอนสเตอร์มัน drop หลายๆชิ้นหน่อยก็แก้ตรงนี้ก็ได้ เขาสิบ เขาสิบ อ้าว ฆ่าตายปุ๊บ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง มัน stack กัน เออ งงเลยนะครับ <laughs> มันก็คงเป็น bug ของมันแหละ เนี่ยครับ ก็คือสำหรับการเซตโอกาสการ drop นะครับ ผมจะจะแก้ ผมก็จะลบนี้ทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนให้มอนสเตอร์มันใส่ ใส่เสื้อแทน Iron แล้วก็ Iron Chest Plate และนี้ก็แก้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ F โอกาส drop โอกาส drop อ่ะ เออ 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 อ๋อ อันที่สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บ อ้าว เมาส์เกิดอะไรขึ้น เสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าเราอยากให้ enchant มัน enchant เออ เขาเรียกอะไร enchant enchant พวกชุดเกราะ อ้าว เฮ้ย อ๋อ ผิดช่อง <laughs> ผิดช่อง ไม่ เสื้อ ปึ๊บ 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 อ่ะ เสื้อก็จะอยู่ช่องที่สี่ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็แก้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ อยู่ช่องที่สี่ ก็จะให้ซอมบี้ใส่เสื้อ อ้าว แต่ว่าถ้าเราจะทำอย่างนี้ครับ จะ enchant เสื้อ มันก็จะมีวิธีง่ายๆนะครับ พอเราพิมพ์ พอเราพิมพ์ชื่อของมาเสร็จปุ๊บ อย่าลืม count count ปึ๊บปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เวลาจะ enchant ก็ comma ต่อเลย แล้วพิมพ์คำว่า tag tag พอ tag เสร็จปุ๊บ colon แล้วก็ปีกกาเปิดปิด แล้วก็เอาเมาส์คลิกเข้าไปตรงกลาง เออ ตรงกลาง พอได้ตรงกลางเสร็จปุ๊บ ench ย่อมาจาก enchant นะครับ ench แล้วก็โคลอนต่ออีก แล้วก็วงเล็บ ก้ามปูเปิดปิดอีก โอ้โห วงเล็บ วงเล็บซ้อนวงเล็บเยอะมาก นี่ก็คือเราอย่ามึนนะครับ อย่ามึนกับวงเล็บ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บ ก็มีวงเล็บปีกาอีก โอ้โห แล้วเสร็จปุ๊บ ไอ้ข้างในปีกาเนี่ยแหละ ก็คือสิ่งที่เราต้องการว่าเราจะใส่ enchantment อะไร อย่างเช่น ผมจะใส่ unbreaking นะครับ unbreaking ก็คือเดี๋ยวถ้าคุณ ผมจะใส่ใน description ให้แล้วกันว่า เอ่อ enchantment ไหน ไอ ดี อะไรบ้าง สมมติถ้าผมจะใส่ unbreaking นะครับ ผมก็จะใส่ ไอ ดี ไอ ดี คือ สามสิบสี่ แล้วก็จะมี level เอ่อ comma ต่อด้วย level colon unbreaking สาม ก็คือ สามสิบสี่ สาม แบบนี้ เอาเฮ้ย เสียงซอมบี้มันจากไหน ดูนะครับ เห็นไหมครับ เสื้อมัน เสื้อมันออกม่วงๆนะครับ ฆ่ามันตายปุ๊บ มันก็จะ drop เสื้อ ก็จะเห็นว่ามัน drop unbreaking สาม นะครับ อ่า แต่ถ้าเราจะใส่เพิ่ม ใส่เพิ่มได้ครับ ใส่เพิ่มแปลกๆหน่อยก็ได้ คือตรงนี้นะครับ เราต้องใส่คอมมาเนี่ย ลองใส่คอมมาเนี่ย ภายในวงเล็บก้ามปูเนี่ย ต้องใส่คอมมาต่อจากหลังจากปีกาเนี่ย คอมมา แล้วก็ปีกาเปิดปิดอีก แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ไอ ดี เออ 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 จำไม่ <laughs> จำ ไอ ดี ไม่ค่อยได้ซะด้วยสิ เออ มั่วๆไปกัน สามสิบสอง นี่ก็คือ efficiency นะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> efficiency ในเสื้อ efficiency ห้า อย่างนี้ก็ได้ ก็จะได้เสื้อ unbreaking สาม efficiency ห้า นอกจากนี้นะครับ สิ่งที่คุณแบบคงจะชอบที่สุดก็คือ เลเวล นะครับ สามารถขึ้นมาได้ถึงสูงถึง เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ นิวนะครับ เสื้อเนี้ย Unbreaking หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ เห็นไหมครับ Unbreaking Enchantment Level หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อื้อหือ เยอะมาก <laughs> อย่างนี้ไม่มีวันพังแน่นอนครับ มา เยอะ คือใน Minecraft ปกติอะ Unbreaking มันก็มีแค่ หนึ่งถึงสาม ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้เราสามารถเซตได้ไม่จำกัดเลยว่าอยากให้มันใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปเลย แต่สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เท่านั้นเอง นี่ก็คือนี่ก็คือทุกอย่างที่ผมจะมานำเสนอนะครับ เออ อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมแนะนำก็คือ ถ้าอยากได้ unbreaking แล้วปุ๊บ อ่า โอ้ ได้ ได้เหล็กฟรี เนี่ย คุณก็สามารถเอาอันนี้ไปเข้า anvil ก็ได้ เนี่ย เราก็จะได้ เนี่ย ตรงนี้มันใกล้พังแล้ว ถ้าใส่ปุ๊บ มันก็จะซ่อมได้ ซึ่ง Minecraft หนึ่งจุดแปด อ่ะ มันจะราคาถูกมาก เวลา enchant เอ ใช้ anvil ทีมันจะใช้ level ถูก มันก็จะดีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอของผมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามชม Minecraft Command ครับ เยอะๆเลย แล้วก็ ขอให้มีความสุขกับการ enchant เยอะๆนะครับ สวัสดีครับ